กินอาหาร delivery อย่างไรไม่ให้มีขยะเหลือนะคะ นี่วันนี้สั่งไก่ทอดเกาหลีมากิน เซตที่สั่งมาก็จะมีไก่ทอดนะคะ แล้วก็ข้าวกับน้ำซุป แล้วก็ช้อนส้อมที่เขาแถมมาให้เราตลอด ถ้าเราไม่ใช้ก็เอาไปบริจาคได้นะคะ มาเริ่มจากการแกะสติกเกอร์แล้วก็สกอตเทปทั้งหลาย อันนี้ที่ใครคิดว่ามันเป็นขยะเท่านั้น บอกเลยว่าไม่ใช่จ้า น้องสามารถเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนได้นะ ส่วนถุงพลาสติกยืดๆแบบนี้นะคะ จริงๆก็ reuse ใช้ได้หลายรอบ ได้เราเก็บไว้ก่อน เพื่อให้กินง่ายนะคะ เราก็แกะซุปใส่ถ้วย สะดวกแล้วก็ล้างได้ทีหลังนะ ส่วนถุงพลาสติกที่ใส่ซุปมาก็ยังเก็บไว้ก่อนนะคะ วิธีการกินจริงๆก็แล้วแต่ใครจะสะดวกเลยนะคะ ส่วนเราเลือกที่จะกินในกล่องเพราะว่าน้องเขาอุตส่าห์เกิดมาเป็นภาชนะแล้วเนาะ ก็จัดการให้เรียบค่ะ พอกินเสร็จแล้วมีเศษอาหารเราก็ไปใส่ถังหมักไว้ แล้วนี่ก็คือหน้าตาขยะทั้งหมดที่เหลือจากการกิน ถุงพลาสติกหิ้วเราส่งโครงการวนได้เลย ส่วนช้อนส้อมอันนี้ส่งบริจาคอย่างที่บอก หนังยางเก็บไว้รัดที่บ้านได้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็มาจัดการขยะที่ปนเปื้อนกัน น้องภาชนะพวกนี้นะคะ ถ้าเราปล่อยไว้ในลานขยะเนี่ย มันก็จะไม่ย่อยสลาย วิธีการจะส่งน้องๆไปเกิดใหม่ได้เนี่ย ก็คือการล้างเศษอาหารออก ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องล้างสะอาดเหมือนจานชามนะคะ แค่พอไม่ให้มีเศษอาหารติด ถุงพลาสติกเนี่ยจะกลั้วเอาเศษอาหารออก หรือว่าจะกลับด้านน้องล้างเลยก็ได้นะคะ ส่วนกล่องแบบนี้เนี่ยจริงๆสามารถล้างน้ำได้นะ น้องกันน้ำเก่ง แค่ขูดเอาซอสออกแล้วตากน้องให้แห้งเนี่ยน้องก็ไม่จำเป็นต้องลงไปอยู่ในกองขยะแล้ว สกอตเทปข้างต้นนะคะ และถ้วยกระดาษและถุงพลาสติกเนี่ยส่ง เอ็น สิบห้า ได้ ส่วนพลาสติกใสแบบนี้ทั้งหมดนะคะ แบบกรอบๆเนี่ยส่ง surplus ได้เลย มาช่วยกันลดปริมาณพลาสติกในกองขยะกันนะคะ